โอ้ยเมื่อยเด้หาเมียนี่หาแต่เวียกกูเฮ็ดแล้วหน้าแล้วกูไปเฝ้างัวให้เจ๊จอยมานี่โอ้ยเจ๊จอยก็จักไปตายในอีหาดังสิ้นนี่ก็ได้จ้างไผบ่จ้างมาจ้างกูเลี้ยงงัวให้กูหาเวลานอนเว้นได้แล้วเขาแล้วหน้ากูก็อยากนอนเว้นอยากเล่นเจ้าของอยู่หั่นอยู่เฮือนเลยเนาะยาเมียก็ใส่รถอีหาดังสิ้นนี่ก็ได้300พะนะเฝ้างัวกุ้มมีดอก300กูเมื่อไปมันหักค่ากูคิวกูอีก150
เฮ้ยสิไปไสบ่ได้ไปเรียกกันแล้ว
ให้มาเฝ้า
เฝ้าเล่าเขา
หาทั้งสิ้น
เฮ้ยหมู่เขาไปเล่นแซวๆ
อ๋อมีน่ะกูสูนแห้งสูนแห้งสูนนี่หลี
เอ้าให้มึงจอมยังอีก
ยังจ้า มาเห็นยังอยู่นี่
เฝ้าเล่าเขาดิ
ว่าว่ายังบ่เคยเฝ้าติ
ว้ายเขาไม่เคยเฝ้าแล้วเขาไม่มาเฝ้านี่เมียมาเฝ้าดิ
เมียเจ้าให้อึดเวียกมาแต่ไม่เฝ้าเล่าเขาเฮ้ยภาษาเมียน่ะแม่นแม่นเป็นที่กันทุกคนบ่เมียเนี่ยนะ
ว้าย
นี่หาเมียข่อยก็มาให้มารับจ้างเฝ้างัวให้เจ๊จ่อยพูน
มันบ
ทงบุญ
มันบริษัทเดียวกันมั้งอะไร
เฮ้ยบริษัทเดียวกันละเมียน่ะคือชื่อว่าเมียบริษัทเดียวกันหมด
โอ้ย
ศูนย์แต่ละมือแต่ละเว้นเห็นว่าข่อยพกคอเขาพร้อมเลยยังไม่ได้กินข้าวอย่าสูบพก
อิหยังนี่นะ
อย่าสูบ
อ้ามันก็พกมาตายยังหลายก็ดอก
อ้าวเพื่อไว้เนาะเพื่อมันคำมันมืดแล้วก็ขี้ข้านมือเฮือนเนาะ
โอ้ย
อืม
นายเด
เฝ้างัว้มันอะไรเฝ้าให้แตกงัวก็นั่งกินยาอยู่ให้คนมาเฝ้ายืนตากแดดจนแหล่ไม่ได้ตอนนี้นะ
โอ้เดี๋ยวเขาจ้างแล้วก็เฮ็ดไปติล่ะ
แต่เบิ่งเขาดูไรบ่เบิ่งลาเล่าให้เด้อ
เบิ่งเล่าหยัง
เบิ่งลาเล่าให้ได้อย่าเพิ่งมีคนมา
เฮ็ดหยัง
เบิ่งข่าวให้
โอ้ยเนาะ
ดำดำดำเจ๊จอยมาเจ๊จอยมา
เจ๊จอยบ้านดิ
อืม
ไปไปลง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงหยัง
ลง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 ไปรับลงลงไปรับเพื่อนกับเจ๊จอยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว รับเงิน
เมนสามร้อยมันมันมันจ้างเลี้ยงงัว
กูเด้สิได้บ่ล่ะ
ฮะ
กูเด้
มันจะได้ยังเมียจะมาจ้างเฝ้าเขามันจะได้ยังคนจ้างเลี้ยงงัวเนาะ
หามเอ้ยเดี๋ยว
ลงมาเร็ว
เออกูเด้งบ่มีเงินใส่อ่ะ
เบิ่งหน่อยยังเบิ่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 งอีหาเจ๊จอย
บักตั้ม
ไม่ยัง
ง่วงกูกินน้ำกินหยาหรือยัง
กินแล้วมันก็อยุทงมาละไปเฝ้ายังคนเฝ้ากลางแดดบ้านสิ
กูก็รู้โตนง่วเนาะ
เป็นต้นงัว
เออ
บนละต้นคนติ
บ่กูจ้างมึงแหละ
สิค้ำแล้ว
กูจ้างมึงแหละเด้อมื้อนี้น่ะ
เออจ้างก็เฝ้ามันสิค้ำแล้วนี่นะ
สิให้เงินมึงนี่
มา
นี่ทอนมานี่อ่ะไปหาร้อย
ไปเหาะ ทอนสองร้อยติ
แม่นแล้วทอนมา
บ่ต้องทอนก็ได้เดี๋ยวเขาจะกวาดเขาให้ต่อหลังนั่นน่ะจ้างอีกสองร้อยกวาดเขาให้ต่อไปทิ้งจะสอบไปห้อง
โอ้ใส่หัวนะมอนี่เนาะ
ให้กูซอยนะกูบ่มีเงินนะ
ฮะ
ให้กูซอย
เออ นี่มีคนซอยแล้วจานหนิงน่ะจานหนิงก็ถึงเมีย
เอาเอาสักคนละร้อยไป
โอเคเขารอดนะจานเนาะ
เออ
อืมไปไปเดี๋ยวจะไปหิ้งให้หรอก
ไปเฮ็ดให้แล้วได้น่ะ
ครับผม เมื่อทำไม เอ๊ะเจ๊จอยดิมันมันยืนเฝ้ายังก็จะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เอากูย่านมึงบ่เฮ็ดเนาะ
ยังสิมาเฮ็ดไปเมื่อเอาสอบเอางัวมาพ่อกูหินเขาอีกบ่นี่อ้าวร้อยเฮ็ดโอต่ออีก
เฮ้ยแบ่งกูเด้อเด้อ
ฮะ
ร้อยอะ
แบ่งดิ
เออ
เดี๋ยวจะเฝ้า ไปไหน
ได้ละมึงบอกบ่มีเงินทอนเจ๊จอย
ผมมีจังไดเขาตัวเมียเขาไปเกี่ยวเขาเขาทงนั่นข่อยไล่รถเกี่ยวเขาข่อยเป็นนายนาผู้ใดข่อยเป็นนายนาจ้าไล่ได้สองร้อยห้าสิบเห็นบ่
โอ้ ย อืมบ่มีเงินทอนมาซั่นว่าเอามาให้กูสักห้าร้อย
ก็บ่ตัวเมียเขาจะได้เงินใช้บ่
โอ้ย
ห้าพันนี่น้องข่อยน่ะ
เอ้ย
เอ้าให้ร้อยเช้า
เงินติดตามให้ร้อยเศร้านี่นะ
ให้เมื่อ อย่าไปบอกเมียข่อยอย่าบอกเมียข่อยข่อยบ่ให้กินเหล้าอีก
เออเออไปไปไป
ไปเมื่อ เมื่อไหม?